สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุภูสุคนและมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ BM อีกแล้วนะคะ กับช่อง BM Channel ค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องนะคะ ไปหยอดน้ำกรดก่อนค่ะ ตอนเช้านะคะตอนประมาณตี 4ตี 5สามีได้กรีดน้ำยางไว้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราสิไปหยอดน้ำกรดกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ สามีบอกว่าไปหยอดสายๆเนี่ยก็ได้ เอาว่าสิไปหยอดน้ำกรดกันดอกดาวเรือง ปลูกไว้งามคักงามแน่ ค่ะเดี๋ยว ไปที่มอเตอร์ไซค์ของเรากันเลย หัวขับมา โอเคค่ะพี่น้องมาฮอดสวนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ก็สิมีไม้คนนะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะพี่น้องน้ำกรดค่ะที่เราผสมแล้วกับน้ำนะคะ ไปหยอดกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็หลายๆอยู่นะคะ ส่วนยี่ห้อน้ำกรดนี่แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าไผมักยี่ห้อใดนะคะ สามารถผสมน้ำแล้วก็หยอดได้เลย น้ำกรดนั้นมีหลายยี่ห้อค่ะ บางยี่ห้อก็เหมาะสำหรับหน้าฝน บางยี่ห้อก็เหมาะสำหรับหน้าหนาวนะคะ มันสิบ่เหมือนกันค่ะ โอ้ ดีด <laughs> ดีดแล้วหนึ่งจ้ะ เป็นก้อนตดโปดตดเปดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล่องแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ชึบ เฮ็ดให้มันเป็นลูกบอลนะคะ ไม่ค่อยไหลเลย หรือว่ามันสายแล้ว แล้วแล้วค่ะพี่น้อง ภารกิจมาหย่อนน้ำกรดให้สามีมื้อนี้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่เฮาอยู่กับต้นไม้นะคะ อยู่กับป่ายาง อากาศเย็นค่ะ แต่ว่ามียุงนะคะเฮาก็ทายากันยุงมานะคะ พี่น้อง เมื่อกี้หยอดน้ำกรดนะคะ ก็เลยต้องใส่ผ้าปิดปากนะคะ ถอดผ้าปิดปากออก โอ้ย มีแฮง สดชื่น สุดท้ายนี่นะคะ <laughs> เว้าติดๆขัดๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าฟันมันบ่เรียงกันเนาะ ค่ะพี่น้องสุดท้ายนี่นะคะก็อยากฝากทุกคนนะคะ ว่าใช้ชีวิตให้มันมีความสุขนะคะ ทุกคนค่ะบ่ว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานหยังนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ BM ก็ขอลาไปก่อนนะคะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะคะ มื้อหน้ามื้อหลังก็อย่าลืมแวะมาชม BM นะคะ มันก็สิเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบบ้านเฮานะคะ อยู่แบบบ้านเฮาค่ะ อยู่แบบอีสานบ้านเฮานะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ